มันเป็นสไตล์นะคะ เป็นสไตล์ของช่องค่ะ ที่ต้องใส่กางเกงยีนแล้วก็เสื้อขอบแบบนี้ค่ะ เวลาเราไปขายแหนมที่ไหนก็จะมีคนรู้จักนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาติดตามทางช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ ด้านบวกก็มีค่ะ ก็ผลตอบรับก็ออกมาดีนะคะ เพราะว่า
อืม
ก็เป็นสไตล์เนาะในการขายของแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยแม่ค้าพ่อค้าค่ะในยุคนี้ค่ะ
เออเป็นรถเป็น
ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะเพจแหนมสดน้องซีนะคะ
ครับแล้วหลังจากที่แต่งตัวไปแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผลการตอบรับครับ
ก็ ด้านบวกก็มีค่ะ ก็ผลตอบรับก็ออกมาดีนะคะ เพราะว่า
อืม
ก็เป็นสไตล์เนาะในการขายของแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยแม่ค้าพ่อค้าค่ะในยุคนี้ค่ะ
วันก่อนเห็นว่าไปซื้อไปทำคอนเทนต์เหรอฮะหรือว่าไงที่หน้าอำเภอที่ไปขายสับปะรดอะครับ
วันนั้นเป็นวันเปิดตัวแหนมค่ะวันแรกค่ะแล้วก็เราก็มีการไปออกสัญจรนะคะแหนมสัญจรที่หน้าอำเภอเสริมงามเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะแล้วก็แม่ค้าทาง ร้านสับปะรดข้างๆอะค่ะเขาบอกว่า มาช่วยรีวิวสับปะรดให้หน่อยเราก็ไปรีวิวให้เขาอะค่ะโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อ๋อครับ
ก็ ค่ะเป็นการช่วยกันค่ะ
คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างครับ
คอมเมนต์ก็ สำหรับคนที่เข้าใจก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาต่อว่าหรืออะไรก็ กราบขอบพระคุณไม่เป็นไรนะคะ
น้อมรับใช่ไหมครับ
น้อมรับค่ะ
ก็เป็นงานค่ะ เป็นงานของเขาค่ะ
เราก็มองว่าเป็นงานของเขา
ค่ะค่ะเป็นงานค่ะ
อ๋อเคย
เป็นอาชีพเป็นงาน
อ๋อ
<laughs> งานค่ะเป็นงานเป็นอาชีพ
อ๋อ
ที่เราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ตัวเองหรือว่าไปทำความเดือดร้อนให้กับใครนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากที่น้องเขาเป็นกระแสในโซเชียล คนมาติดตามเยอะแยะนี่ดีใจกับลูกไหมครับ
ก็ดีใจค่ะ <laughs> ที่มีคนสนใจให้ความสนใจ <laughs> ค่ะ
อ๋ออยากจะฝากอะไรมาอุดหนุนลูกสาวบ้างไหมครับ
ค่ะก็ดีใจนะคะที่มีคนติดตามผลงานของน้องๆค่ะก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะค่ะ
ครับ
มันก็มีขายให้ตลอดนะคะ <laughs> สั่งได้ค่ะ <laughs> ซื้อได้สั่งได้
ของน้อยนะคะ
ไม่ต้องมาเยอะเนาะ
จ้ะ
กินนัก
ห่อละ10 บาทนะคะ
ครับเมียด่าถ้าหันออกทีวีบอกให้พี่ชอบเนอะบอกไว้ก่อนเนอะ